ไอเดียทีวีทีวีหมายเลข แปด อีกหนึ่งความบันเทิงแห่งใหม่ในบ้านคุณกับช่องทีวีคุณภาพ แห่งแรกในจังหวัดภูเก็ต เรามีรายการที่ถูกคิดและผลิตขึ้นในแบบของเราเอง ผลงานที่หลากหลายครอบคลุม และชัดเจนในทุกรูปแบบของการผลิต ความมุ่งมั่นและการพัฒนาทำให้คุณภาพของงานทุกชิ้นโดดเด่น เข้าถึงหัวใจของทุกเนื้อหา ลงตัวกับทุกแนวทางการนำเสนอ ส่งตรงให้คุณถึงบ้านทาง kpp Cable ที วี และชมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ideatv8 ดอท คอม เบื้องหลังคุณภาพทุกชิ้นงานคือความเชี่ยวชาญในทุกองค์ประกอบของการผลิตกับทีมงาน Production House แห่งแรกในภูเก็ต โดดเด่นหลากหลายเข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ของคนภูเก็ตโดยแท้จริง ที่นี่ภูเก็ต พาคุณไปตะลุยงานอีเวนต์หรือกิจกรรมฮอตฮิต คุณจะไม่พลาดการเกาะติดทุกเหตุการณ์ที่คนภูเก็ตสนใจ
แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่สวยมากนี่ชอบ
สาระศิลปะในการประกอบอาชีพ หนึ่งสมองสองมือ เปลี่ยนวิกฤตของคุณให้เป็นโอกาส ซึ่งคุณจะปิ๊งไอเดียกับอาชีพที่หลากหลาย ตัวอย่างอาชีพที่สร้างรายได้
สดชื่นเราไม่เราเสียเวลาครั้งเดียวดื่มแต่เราได้ความสดชื่นทั้งวันนะคะ
โอ้โห เจ๋งมาก
กับรายการสาระศิลป์ เพิ่มรสชาติให้กับชีวิตกับหลากหลายเมนูเด็ดทั่วเกาะภูเก็ต
ส่วนตัวนี้จะเป็นทาโกะจัง
รับรองเมนูความอร่อยโดย ไอเดียทีวี แปด กับรายการทั่วอิ่มท้อง ห้ามพลาดกับสุดยอดกีฬามันๆ ตื่นเต้นเร้าใจแบบโหดมันฮาในสไตล์ลื่นนัดนนทิชาครใน Crazy Drive คุยจ้อไม่หยุดค้ำกันไม่ยั้ง เมาส์กันให้กระจาย กับสองพิธีกรอารมณ์ดี แมนธนรัตน์และฮาน่าสปนากล้าหาญ
เช่นเดียวกันกับรายการเมากระจาย
เมา
พูดคุยกับแขกรับเชิญและกิจกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในรายการเมาส์กระจาย เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ทุกสถานการณ์ ทันข่าว ทันเหตุการณ์ในจังหวัดภูเก็ต
สองนะคะกับรายงานข่าวประจำวันวันนี้ที่ภูเก็ตค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะไปสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
กับฝ้ายกรกนกคอรยกในรายการ kpp News Behind the Scene จะพาไปติดตามทุกขั้นตอนของเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา แฟชั่น หนังสั้นที่คุณไม่เคยรู้ โดย ไอเดียดี Wedding Studio แต่งงานกันไหม On ที วี Wedding Studio แห่งเดียว ที่เผยแพร่ภาพบรรยากาศพิธีสมรสสุดหวานซึ้งจากหลากหลายคู่รักในจังหวัดภูเก็ต โดย ไอเดียดี Wedding Studio พร้อมหรือยังที่จะบอกแฟนคุณว่าแต่งงานกันไหม และอีกหลากหลายรายการคุณภาพที่ผลิตและสร้างสรรค์โดยทีมงานคนภูเก็ต ทุกขั้นตอนคือความประณีตพิถีพิถัน ภายใต้การทำงานที่ราบรื่นอย่างมืออาชีพ ด้วยอุปกรณ์และบุคลากรที่มีคุณภาพ จึงทำให้เราสามารถผลิตงานในพื้นที่ได้ในราคาที่แสนถูก โดยใช้อุปกรณ์การถ่ายทำภาพยนตร์ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ได้ตามความเหมาะสม คุณสามารถมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ร่วมกับเราอย่างเต็มที่ เพื่อให้สินค้าของคุณมีภาพลักษณ์ที่ดีและครองใจกลุ่มเป้าหมายของคุณ โดยทีมงานคุณภาพ พร้อมอุปกรณ์ถ่ายทำระดับภาพยนตร์ หรือพิเศษสุดกับการเปิดกว้างสำหรับรายการที่คุณผลิตมาเอง โดยสามารถเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเรานี่คือความภาคภูมิใจกับทุกชิ้นงานที่เราได้สร้างสรรค์ ได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลาย เราใช้ใจและไอเดียในการสร้างสรรค์ทุกชิ้นงาน จึงทำให้งานทุกชิ้นออกมาได้อย่างมีคุณภาพ ซื่อสัตย์และทุ่มเทกับทุกชิ้นงาน จึงวางใจได้ในผลงานที่คุณจะได้รับ ไอเดียทีวี ทีวีทางเลือกใหม่ของคนภูเก็ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน